ลุง ลุงเด้อ onkel
Lung.
ลุง
Lung Paul.
ลุงพา สวัสดีค่ะเพื่อนๆกำลังจะออกไปตีกอล์ฟกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆไปเชียร์หน่อยค่ะไปเชียร์หน่อยเชียร์แม่เพ็ญนะคะอย่าเชียร์คุณลุง <laughs> เดี๋ยวคุณลุงจะมีพลังกว่าแม่เพ็ญค่ะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็ลง จากบันไดมาแล้วค่ะคุณลุงไปเอารถอยู่ค่ะ แกกำลังจะ ไปรับรถก็เลยถือโอกาส <laughs> สวัสดีเพื่อนๆก่อนไปดูอากาศกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูอากาศค่ะข้างนอก อากาศดีมากเลยค่ะแดดออกเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆหิมะตกเสร็จแล้วฝนก็ตก แล้ววันนี้อากาศปลอดโปร่งสงสัยมันจะตกหมดเมื่อวานนี้ค่ะเพื่อนๆ ตกหมดฟ้า ตกหมดฟ้าฟ้าก็เลยแสงสว่างค่ะ ไม่มีอะไรมาขวางกั้นค่ะเพื่อนๆโอ้โหแสงสว่างแดดออกแดดดีน่าดูเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะแต่ถนนลื่นนะคะเพื่อนๆเมื่อคืนนี้ เมื่อวานเย็นเมื่อ ไม่เป็นออกไปทานอาหารกับคุณลุงโอ้โหลื่นมากเลยค่ะ มาเลยค่ะรถมาแล้วค่ะ อย่าลืมไปเชียร์แม่เพ็ญนะคะเพื่อนๆไปค่ะไปค่ะ มาแล้วค่ะ ฮัลโหล
Hallo.
โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้โอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลย แต่ถนนลื่นนะคะต้องเดินอย่างระวังเลย ตรงที่แม่เพ็ญเดินนี้เขาโรยกรวดเลยค่ะ เอาทรายเอากรวดมาโรยตรงเดินตรงนี้พอดีเลยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญต้องขออนุญาตดูทางนะคะ เพราะว่า ขาลงนี่มันจะถลายได้ค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย เสียงนก เสียงนกน่ารักไหมคะเพื่อนๆนกมันออกเลยค่ะ แดดมา อากาศดีๆนก เสียงนกเสียงนก <laughs> ให้ฟังเสียงนกกับเพื่อนๆนกเริ่มออกมาโอ้โห ดูเส้นทางสิคะเพื่อนๆนี่ เป็นต้องเดินอย่างระวังระวังค่ะต้องมาเดินตรงที่มันดำๆนี้เพราะว่า กรวดทราย เขาโรยค่ะดูเฉยเลย
Okay.
Jag ska filma. Ja. แม่เพ็ญตาหยีเลยค่ะ แดดดีสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆแดดดีมากเลย เดี๋ยวแม่เพ็ญให้ดูบรรยากาศฝั่งโน้นค่ะ บรรยากาศดีมาก ดูสิคะเพื่อนๆ ดูแดดสิคะ ตาไม่หยีก็ให้มันรู้ไปค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาตลาดค่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ คนเยอะอากาศดีตรงกับวันหยุดค่ะ โหย คนก็เลยมากันเต็มเลยค่ะ ครอบครัว ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มากันเต็มเลยค่ะ มีชีวิตชีวามากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้พอมาใกล้ชิงช้าสวรรค์และเพลงมันดังค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ทราบว่ามันจะ ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็จะพยายาม คุยถมเอาไว้ค่ะ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย แม่เพ็ญกับคุณลุงกำลังจะไปดูฟุตบอลกันค่ะ คือไปตีกอล์ฟเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปดูฟุตบอลกัน โอ้บรรยากาศดีโอ้ยสดชื่นมาก สดชื่นอย่างมากเลย แต่ว่าถนนลื่นนะคะเพื่อนๆ แม่เพ็ญถ่ายให้ดูค่ะ ถนนลื่นมากๆเลยค่ะ ต้องดูอย่างเดินอย่างระวังค่ะ ไม่ใช่ดู เดินค่ะ ดูหนทางแล้วก็เดินอย่างระวังค่ะเพื่อนๆ โอ้โห คนเยอะเห็นแล้วชื่นใจมีชีวิตชีวามากๆค่ะ เอ้ย สนุกสนุกสนุก ไปกับเขาด้วยค่ะ เห็นแล้วมันจิตใจเบิกบานค่ะเพื่อนๆ เพราะว่านานๆแดดมีทีค่ะ เมื่อวานนี้ก็ ทั้งหิมะ หิมะครึ่งวัน หิมะเสร็จแล้วก็ฝนมาล้างค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้โอ้โห น้ำบนถนนนอง เดินก็ยากลำบากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพลงดังขึ้นมากเลย แต่แม่เพ็ญก็จะพยายาม คุยทับค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเพลงมันเข้ามันติดลิขสิทธิ์ ไม่งั้นแม่เพ็ญต้องลบแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ โหดูมีชีวิตชีวามากเลยโอ้ยชื่นใจชื่นใจ สนุกค่ะเพื่อนๆ สนุกมากเลย สนุกไปกับเขา ไม่ได้เล่นเองแต่ก็สนุกค่ะค่ะเพื่อนๆ <laughs> เอ้ย มีความสุขมีความสุข เพราะว่านอร์เวย์มันไม่ค่อยจะมีแดดนะคะเพื่อนๆในช่วงหน้าหนาว แต่ตอนนี้ตะวันเพิ่งจะออกมันก็จะเริ่มออกไปเรื่อยๆแล้วค่ะเพื่อนๆถ้าหากไม่มีหิมะไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เอ้ยมีความสุขมีความสุข วันนี้แดดดี แม่เพ็ญก็เลยถ่ายมาให้ชมค่ะ โอ้ย โอ้ เมื่อคืนเมื่อก่อนนี่เคยเล่นค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อนนี่เคยลองตั้งแต่ เพื่อนที่ไปด้วยกันน่ะ ล้มค่ะ ล้มแล้วเขาอ้วกแตกทันที คือหัว โหนกจากนั้นมาแม่เพ็ญก็ไม่เคยเล่นอีกเลยค่ะ กลัวค่ะ ดูบรรยากาศสิคะเพื่อนๆสดชื่นมากเลย นี่ก็เป็นถนนคนเดินค่ะ แล้วแม่เพ็ญก็กำลังจะเดินเข้าไปข้างใน ไปหาคุณลุงค่ะเพื่อนๆ แกเข้าไปซื้อขนมในนี้ค่ะ เป็นขนมปัง ขนมปังอย่างที่ไม่มีประโยชน์ค่ะขนมปังหวาน โอ้โห คนมีความสุขกันมากเลยค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่า วันนี้เป็นวันที่คนเยอะที่สุด วันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในค่ะเพื่อนๆคุณลุงยังไม่เสร็จเลย คนข้างนั่งข้างนอกกันเยอะเลยค่ะเพื่อนๆไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไงมีที่นั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชมบรรยากาศค่ะเพื่อนๆชมบรรยากาศค่ะ แดดดีมากไอ้คุณลุงมาแล้ว <laughs> คุณลุงมาแล้วดูซิจะมีที่นั่งหรือเปล่า ขอให้มีที่นั่งคนเยอะมากเลย <laughs> มีที่นั่งไหมมีที่นั่งอุ้ย เอ้ยมีอยู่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 1 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปแล้วค่ะเพื่อนๆดูบอลเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะ ออกไปข้างนอกกันค่ะไปชมบรรยากาศต่อค่ะเพื่อนๆไปค่ะอุ้ยออกมาข้างนอกอากาศเย็นเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดี <laughs> บรรยากาศดีแต่เย็นเจี๊ยบเลยแล้วหนาววอดๆด้วยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องใส่ เห็ดตะ อู้
Skal du gå langs elva, eller? Skal du gå langs elva?
ฮะ Ja. Å, glatt. Dette her, det blir glatt i kveld.
Ja.
Oh, jeg kan ikke ha disse sko her på meg. Foreløpig så er det litt sånn ลื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆฮะ
Skal du ut og gå i kveld?
โอ้
I kveld?
Nei, jeg har ikke tenkt på det, men kanskje, vet ikke. Alt kommer an på situasjonen. หนาวเย็น เย็นเจี๊ยบพี่โกไป <laughs> หนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหอากาศดีแต่ว่าเย็นเจี๊ยบเลย ถนนก็ลื่นค่ะ ออกมาจาก สถานที่ที่เรา ดูฟุตบอลนะคะทีนี้เราก็จะ ไปซื้ออาหารค่ะเพื่อนๆ หิวตลอดโดยเฉพาะคุณลุง แม่เพ็ญก็เลยพลอยหิวไปด้วย
Lung.
ลุง ลุง ลุงเด้อ onkel
Lung.
ลุง
Lung Paul.
ลุงพา ลุงพา แล้วไม่เห็นเขาไปเห็นนั่นนะ
Hæ?
เขาไปเห็นนั่นนะเอเดลิก ว้า